คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาและถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม บุคคลที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
อ่ะก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะ ทีเด็ดเฮียหมู อ่าผมก็มาทำ challenge เดิมๆนะครับ เป็นบวกวันละสามร้อยนะ บวกวันละวันละสามร้อยเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ อ่าโอเค อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็อยู่ในเว็บเว็บเก่าเว็บเดิมนะครับ จะเป็นเว็บ แฮชแท็ก แปดแปด นะครับ เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยนะ ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถสมัครมาได้นะครับ สมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท ถ้าหากใครสนใจอยากได้เครดิตฟรีนะ ก็สามารถสมัครได้นะครับ สมัครห้าร้อยนะครับ ฟรีไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะสำหรับเว็บนี้นะ ช่วงโปรโมชั่นนะครับ อ่า เว็บนี้ผมก็ขอบอกอีกสักทีนะครับ บอกอีกสักรอบนะ จะเป็นสอง สองค่ายกีฬานะ สิบสาม ค่ายคาสิโน สิบสี่ ค่ายสล็อตนะสำหรับเว็บ แฮชแท็ก แปดแปด นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ว่าเราจะบวกวันละสามร้อยเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ อ่าเมื่อวานผมก็มีหมื่นกว่าบาทนะ ผมก็ถอนไปจัดเด็กนะ ยังไม่ได้นอนเลยนะเมื่อวานเนี่ย โอ้โห จัดหนักไปหน่อยนะครับ อ่า ไปที่ห้อง เอส เอ เลยนะ ผมชอบห้องนี้นะครับ เพราะว่าสามารถแทงขั้นต่ำได้ห้าบาทเลยนะ ห้องนี้นะ อ่า เมื่อวานผมก็ เมื่อวานผมก็จะมีหมื่นกว่าบาทนะ หมื่นกว่าบาท ผม ผมถอนออกไปห้าพันกว่าเลยนะครับ อ่า ถอนไปจัดเด็กสักหน่อยนะ อันนี้ไม่เน้นให้เป็นรายได้เสริม เอ้ย ไม่เน้นให้ไปทางอาชีพหลักนะครับ อ่า ให้เน้นเป็นทางรายได้เสริมนะ บวกวันละสามร้อย หนึ่งเดือนก็เก้าพันบาทนะครับ อ่า สำหรับบาคาร่านะ การพนันนี้นะ การพนันไม่ได้ทำให้ใครรวยนะครับ แต่สามารถเอาไปผ่อนรถผ่อนบ้านได้นะ สำหรับบาคาร่านะ ว่างค่อยเล่นครับ ว่างค่อยเล่นมั่นใจค่อยแทงนะ สำหรับวิธีที่ผมบอกนะ ผมใช้วิธีนี้นะ ในการเล่นเรามีวินัยในการเล่นนะครับ เราตั้งเป้าไว้เท่าไหร่เราทำแค่เป้านะครับ ทำแค่ถึงเป้านะ อ่า ผมตั้งเป้าไว้แค่บวกวันละสามร้อยนะ อ่า dealer คนนี้อีกแล้วนะครับ เมื่อวานผมก็เจอไปนะ อ่า อ่า รอบนี้มีคนแทงไปที่ player แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ประมาณแสนสี่นะ อ่ะ player มาหน้าหกแล้วครับ หกแต้ม โอ้โห โกงเข้าเปิดมาแปดเก้าหลังมา <laughs> กูว่าแล้วนะครับ อ่า ผมว่าแล้วนะ เปิดมาแปดเก้าหลังนะ อ่า ถ้ามันออกมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะตามไปที่แดงเลยนะ banker เลยนะ ผมไม่สนใจนะครับว่าจะออก player หรืออะไร อ่า ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะดูเขาไพ่ให้ดีกว่านะ อ่า เทคนิคของผม ที่ก่อนจะแทง เอ้า ไพ่หมดนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปห้องอื่นนะ อ่ะ ไปที่ห้องแปดกันเลยนะครับ อ่า โอเค ห้องแปดไม่สวยเท่าห้องสี่นะ ห้องสี่มาแบบปิงปองตัดสองนิดหน่อยนะครับ อ่า แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาห้องนี้แล้วเราก็เล่นห้องนี้นะ โอ้โห player ขึ้นสี่เปล่า อ่ะ เราตามไปที่ player ก่อนเลยนะ อ่า ผมจะทำการซื้อหน้าไพ่ก่อนนะครับ อ่า ย้ำนะครับ เป็นเทคนิคของผมเองนะ ก่อนที่จะแทงนะ เข้าห้องมาใหม่นะ ผมจะทำการซื้อหน้าไพ่ก่อนนะครับ อ่า เพื่อความมั่นใจของเราในการดูเขาไพ่ต่อไปนะ เราต้องซื้อเขาไพ่ก่อนนะครับ นี่นะ นี่นะ ผมแทงมาที่ banker นะครับ นี่นะ โอ้โห อ่า หน้าโกงเหมือนกัน เปิดมาเขาเจ็ดนะ ซื้อหน้าไพ่ของเรา สงสัยจะไม่ work แปดเก้าหลังมาได้ไหม โอ้โห ทายเกมนะ ทายเกมอย่างนี้ยากแล้วนะครับ ซื้อหน้าไพ่อย่างนี้นะ อ่า แต่ ส่วนมากเทคนิคของผมนะ ถ้ามันออกทายเกมอย่างนี้นะ ผมจะตามไปที่ตัวนั้นนะครับ อ่า แต่ผมขอดูเขาไพ่ก่อนนะ โอ้โห จัดดิ รออะไรอะ จัดเลยครับ ตามไปเหมือนเดิมนะ ตามไปที่ player นะ เพราะก่อนหน้านั้นมันออกที่ player นะ ชนะ สิบเอ็ด แต้มนะ สิบเอ็ด แต้มให้ไปที่ player แต่ถ้าไม่เกินสิบ เราให้ไปที่เก้านะครับ อ่า อันนี้คือการซื้อหน้าไพ่ก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ออกท้ายเกมผมต้องซื้อซ้ำนะ อ่า ยิ้มอะไรครับ ยิ้มอะไร เดี๋ยวก็ล่วงโต๊ะหรอก เปิดสวยๆนะครับ เปิดสวยๆ โอ้โห เราหน้าสี่เขาหน้าห้านะ สี่มาอีกใบนะครับ อ่า เราป๊อกแปดนะ ผมนึกว่าจะเหนือป๊อก เหนือป๊อกแปดยังมีป๊อกเก้านะครับ อ่า สวยนะครับ เปิดหน้าไพ่มานะครับ ใบแรกนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะเดินเงินไม้ละห้าสิบบาทนะ ผมมีทุนอยู่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ วันนี้ ผมจะเน้นทบนะครับ อ่า ไม้ไหนไม่ถูกผมก็ทบนะ อ่า ดูจากเขาไพ่นะ น้ำเงินยาวถึงนี่หรือเปล่า อ่า รอบนี้ตัดแดงแล้วครับ ตัด banker นะ รอบเนี้ยตัด banker นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไม้แรกนะครับ ผมต้องการ สามร้อย บาทนะวันนี้นะ สามร้อย บาทวันละสามร้อยเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ อ่า ผมก็บวก สามร้อย มาประมาณ สาม วันแล้ว วันนี้ก็วันที่สี่นะครับผม สามวันก็เก้าร้อยแล้ววันที่สี่ก็ต้องเป็น พันสองร้อย นะครับ อ่า เปิดมาหน้าเจ็ดนะ โกงมา โอ้โห โกงใหญ่ดีครับ เราห้าแต้ม โอ้โห เขาสี่แต้ม อย่าลดเลย เออ กงกงเข้ามัน อ้าว หยุดเลยนะครับ อย่างนี้หยุดเลยนะ อ้าว โอ้โห ดูฝั่งผิดนะ ดูฝั่งผิดนะ <laughs> ขออภัยนะครับ เบอร์นะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ เมื่อวานถอนตังออกไป ห้าพัน กว่าไปจัดเด็กมานะ ยังไม่ได้นอนเลยนะ โอ้ น้ำเงินไหลนะครับ อย่างนี้น้ำเงินไหลนะ ไหลไปครับ แต่ผมจะตามไปที่ banker เหมือนเดิมนะ อ่า ผมใช้การทบนะ ใช้เทคนิคการทบเอานะ ผมไม่มีสูตรอะไรหรอกครับ แต่ผมก็เน้นดูเขาไพ่นะ ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆเดินเงินนะครับ อ่า ไม้ไหนผิดก็ทบนะ ก่อนที่เราจะเดินเงินเราก็ดูทุนของเราด้วยนะครับ ว่าเรามีทุนเท่าไหร่นะ แต่ถ้าอยากเดินเงินได้แบบผมนะ ผมแนะนำนะครับ บวกวันละสามร้อยปุ๊บ เรายังไม่ต้องถอนนะครับ รอให้ครบสัปดาห์นึงแล้วค่อยถอนนะ มันจะได้มีเงินไว้ทบนะครับ อย่างนี้มันสามารถบวกได้ บวกได้ง่ายนะ อ่า อ่า มาลุ้นไพ่ใบนี้ครับ โอ้โห หน้าเอ็ด เขาหน้ากง โอ้โห แปดมา เจ็ดมา ไม่พูดเยอะ ทำตาล็อกแรก เปิดไพ่ไม่สวยเลยนะ โกงไป โอ้โห โกงมา ขอโกงใบเดียวแค่นั้นแหละ สวยนะครับ สวยนะ สวยนะ ไม่ใช่สวยนะครับ สวยนะ อย่างเงี้ย โอ้ player ไหลขึ้นนะ อ่า ผมตามไปที่ banker เหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมมีทุนเยอะ ผมเน้นนะครับ มีทุนเยอะก็เน้นทบนะครับผม อ่า เราจะตามจนกว่ามันจะออกนะ เทคนิคผมไม่ได้มีนะครับ ผมเน้นทบนะ ผมจากได้กำไรมานะ ผมจะเน้นเป็นทบแทนนะครับ อ่า อันนี้เรายังไม่บวกสักไม้เลยนะ เราแค่บวกตอนซื้อหน้าไพ่ห้าบาทแค่นั้นนะครับ ใส่ไปเลยนะ มันใส่นะ ทันเปล่า อ่า ไม่ทันนะ อ่า เดี๋ยวผมเป็นเดินเงินไม้ละห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมบวกไม้นี้นะ บวกไม้นี้ผมก็เท่ากับผมได้กำไรมาห้าสิบบาทนะ โอ้โห น่าเจ็บเหมือนกันอีกแล้ว โอ้โห น้ำเงินไหลนะครับ อย่างนี้เปิดมาไม่สวยเลยนะ ดีนะครับ ผมทุนเยอะนะ ทุนเยอะนะ ทุนเยอะเอาไว้บวกนะ อันนี้เราก็โดนสามไม้ติดแล้วครับ จะไม่มีไม้ที่สี่นะ สำหรับเรานะ ตามไปที่แดงเหมือนเดิมนะครับ ตามไปที่แดงเหมือนเดิมนะ จัดไปหกร้อยบาทนะครับ อ่ากำไรเรา เรามีทุนอยู่ห้าพันนะครับ ผมสามารถทบขึ้นได้เรื่อยๆนะ ถ้าทบไม้นี้โดนนะ ผมจะเปลี่ยนห้องใหม่เลยนะครับ ถ้าทบไม้แล้วยังโดนนะ ถึงจะเปิดมาไม่สวยนะครับ แต่ผมมีทุนไว้ทบนะ เพื่อตามกำไรนะครับ อ่า เปิดมา โอ้โห เขาหน้าเจ็ดตลอดเลยนะ อ่า เจ็ดปลอมนะ รอบนี้ เปิดมา สวยนะครับ สวยนะ รอดูใบสามเขาก่อน ก่อนที่ว่าสวย อ่า โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวดูยอดเงินขึ้นนะครับ จะได้รู้ว่าบวกมาเท่าไหร่นะ อ่ะ โอ้โห ผมบวกมาสามร้อยทีเดียวเลยนะ อ่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมแทงทบไปเกินนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เชื่อนะ แต่วันนี้ผมได้เป้าของผมแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมแทงให้อีกสักไม้หนึ่งนะ อ่า ใจเย็นๆนะครับ อ่า มาอย่างนี้นะ ผมจะตัดไปที่แบงเกอร์เลยนะครับ อ่า ผมไม่มีเทคนิคอะไรหรอกครับ ผมมีแค่การดูเขาไพ่นะ การดูเขาไพ่แล้วก็การเดินเงินนะครับ สำหรับผมนะ ขอแค่บวกวันละสามร้อยบาทแค่นั้นนะครับ วันนี้อาจจะไม่เต็มร้อยนะ ขออภัยกับเพื่อนๆด้วยนะ ไม่เต็มร้อยนะครับ วันนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ ถอนตังไป ห้าพัน บาทนะ อ่า ไม้นี้เราโดนนะ อ่า เราโดนแต่เราก็ยังได้กำไรอยู่ สามร้อย บาทนะ เพื่อนๆดูไว้นะครับ อ่า ไม้นี้ผมจะพอแล้วนะเนี่ย ผมขอพอแล้วนะ อ่า วันนี้อาจจะพูดไม่แบบไม่ชัดเจนนะครับ แต่ผมก็ทำให้บวกมาได้ สามร้อย บาทแล้วนะ สำหรับวันนี้นะ อ่า นี่นะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราบวกวันละ สามร้อย บาทนะ สามร้อย บาทเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ สามร้อยคูณสามสิบนะครับ เก้าพัน บาท แล้วถ้ามี สามสิบเอ็ด วันก็ เก้าพันสามร้อย บาทนะ สมมติเงินเดือนทุกท่านนะ มีหมื่นเดียวนะครับ หมื่นเดียว แค่หมื่นเดียวนะ ลองคิดดูครับ อันนี้เป็นรายได้เสริมของเราบวกวันละ สามร้อย นะ สามร้อย แล้วไปบวกอีกหมื่นนึงอ่ะ อ่า สามร้อย เป็นเวลาหนึ่งเดือน เก้าพัน แล้วไปบวกอีกหมื่นนึงอ่ะ เป็น หมื่นเก้าพัน เลยนะครับ ผ่อนรถผ่อนบ้าน ส่งเมียนงเมียน้อย ส่งให้ลูกให้หลานได้หมดนะ ให้พ่อให้แม่นะ อ่า ผมเก็บ ผมก็ขอฝากไว้ให้คิดนะครับ อ่ะ แต่ก่อนที่ผมจะจากไปนะ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ ถ้าหาก แล้วถ้าหากท่านไหนสนใจนะครับ อ่า ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ อยากจะเล่นกับผมนะ จะมี ผม ทางผมก็จะมีกลุ่มนำเล่นนะครับ ระดับ วี ไอ พี นะ ที่นำบวกกันทั้งวันเลยครับ จากเซียนตัวจริงเลยนะ ก็สามารถแอดมาได้นะ แอด แฮชแท็ก แปดแปด หรือถ้าพิมพ์ไม่ถูกนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม อ่า แปะลิงก์ไว้ให้นะ แล้วถ้าใคร อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้นะว่ามาจากช่องทีเด็ดเฮียหมูนะ เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ อ่ะ ก่อนผมจะจากไปนะ ผมขอฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อ่ะ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ